แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ เปิดรายละเอียดคนละครึ่งเฟส2นะคะ ของขวัญปีใหม่จากรัฐบาล โครงการคนละครึ่งเฟส2ของขวัญปีใหม่จากรัฐบาล คาดดีเดย์ 1 มกราคม 2564 หลังเฟสแรกได้รับความนิยมอย่างมาก จอสรุปรายละเอียดโครงการภายในเดือนธันวาคมนี้ นายอาคมเติมพิทยาไพสิฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ได้เตรียมพร้อมเปิดโครงการคนละครึ่ง เพื่อกระตุ้นกำลังการใช้จ่ายในระยะที่ 2 หรือเฟส 2 ในต้นปี 2564 เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน หลังจากมาตรการในระยะแรกได้รับการตอบรับจากประชาชน มีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ครบ 10 ล้านคน หลังจากเปิดให้ลงทะเบียนรอบเก็บตกเพิ่มเติมเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนอีก 2.5 ล้านคน โครงการคนละครึ่งเฟส 2 จะเริ่มในปี 2564 นะคะ เป็นการขยายเวลามาตรการออกไปจากเดิมสิ้นสุดในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ เพื่อกระตุ้นกำลังซื้อช่วงปีใหม่ ส่วนจะมีการเพิ่มสิทธิ์มากกว่า 10 ล้านคน หรือเพิ่มวงเงิน เพื่อนำไปใช้จ่ายมากกว่า 3,000 บาทหรือไม่ จะต้องไปดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เพราะเกี่ยวข้องกับงบประมาณที่ใช้ แต่ยืนยันว่ารัฐบาลมีเงินเพียงพอ เพียงแต่ขอไปดูรายละเอียดอีกครั้ง คาดว่าสรุปได้ในเดือนธันวาคมนี้ สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 2 จะใช้เงินในส่วนพระราชกำหนดหรือพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาท ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับฟื้นฟูผลกระทบโควิด -19 นะคะจำนวน 4 แสนล้านบาท ขณะนี้เหลือประมาณที่นำมาใช้จ่ายได้ 2 แสนล้านบาท แต่จะต้องทำรายละเอียดเสนอสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ พิจารณารายละเอียดก่อนจากการสำรวจพบว่า ประชาชนใช้จ่ายในโครงการถึง 59% และรัฐบาลสนับสนุน 49% ส่วนมากมีการซื้ออาหารที่ร้านค้าหาบเร่แผงลอยต่างๆจำนวนมาก ขณะที่ร้านค้าที่ลงทะเบียนก็มีจำนวนมาก นายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังกล่าวว่า คนที่ลงทะเบียนในเฟสแรกต้องใช้จ่ายเงินที่ได้รับจำนวน 3,000 บาทภายในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ ส่วนระยะที่ 2 กระทรวงการคลังจะมีปุ่มหรือข้อความให้คนลงทะเบียนเฟสแรกยืนยันว่าจะเข้าร่วมมาตรการต่อหรือไม่ ถ้าเข้าร่วมมาตรการต่อไปในปีหน้า ก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของเฟส 2 ด้วย นายพรชัยธีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่าเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมาณเวลา 12 นาฬิกามีร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ 590,000 ร้านค้ามีผู้ใช้สิทธิ์ 7,410 ล้านคน ยอดใช้จ่ายเฉลี่ย 210 บาทต่อครั้ง และจังหวัดที่มีการใช้จ่ายสะสมมากที่สุดนะคะ 5 อันดับแรกได้แก่ กรุงเทพมหานครสงขลานครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีเชียงใหม่ตามลำดับนะคะ ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมโครงการ จะใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะถึง 31 ธันวาคม 2563 ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะคะ อัปเดตล่าสุดโครงการคนละครึ่งนะคะ